เอาล่ะมาถึงแล้วนะคะทุกคนฉันจะบอกว่า ในวันสงกรานต์นี้อ่ะฉันส่ง เอิมพาเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมา เล่นน้ำในวันสงกรานต์กันนะเห็นร้อนๆก็ต้องมาเล่นน้ำเย็นๆกันสิ ว่าแต่ นี่มันนานแล้วนะทำไมเขายังไม่มาอีกมาเดี๋ยวพวกเรามาตัดไปฝั่งที่เพื่อนกันดีกว่านะครับทุกคน เอาสนุกกันจังเลยน่าน่ารักน่ารักมาก อยากเป็นที่พักนิ้วใจงะงะงะ เอิมโอ้โหมาคอนเสิร์ตกันซะดังเลยนะ เธอรู้ไหมเนี่ยฉันรอเธอมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะพวกเธอเพิ่งมานะอ้าวจริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอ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 ฉันบอก ฉันบอกพวกเธอแล้วไม่ต้องจัดให้มันอลังการหรอก ก็มันจะได้สวยไงและอีกอย่างเธอเธอไม่ได้พูดอย่างนั้นด้วย เฮ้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 โหหยุดเลยนะ ไปไปเล่นน้ำกันดีกว่าก่อนที่มันจะสาย พวกเธอลงมาได้แล้วโหลงทุนกันไปปะเนี่ยซื้อมากี่บาทเนี่ย ฟรีพ่อแม่ฉันให้ โอ้โห รวยกันจังเลยแฮะ ว่าแต่เธอใครขับมา เอิมพวกเราไถมันมา นี่ถามจริงเหรอ พวกเธอนี่ขับกันไถกันมาตลอดเลยเหรอ ถ้าไม่ให้ไถจะให้ทำอะไรล่ะจ๊ะ <laughs> ฉันไม่เชื่ออยากจะเชื่อเลยว่าพวกเธอจะไถมา โอ้โห อืมรับรองดูแขนฉันก็รู้เนี่ยโอ้โหเปอะขนาดนี้เนี่ย พวกเราช่วยกัน ถือกันหมดในแขนเปิดกันหมด ทำไมว่าแต่แอลลี่เธอแอบหลอกเหรอทำไมแขนเธอแทบจะไม่เปิดเลยอะ นั่นสินั่นสิทำไมแขนเธอไม่ค่อยเปิด เฮ้ไม่บอกหรอกเฮ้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  แอลลี่เธอก็ไม่เลอะจริงด้วยนี่เธอไม่ได้จับเหรอใช่แล้วจ้า เฮ้ยไงพวกพวกเราก็ถือมาตั้งนานแล้วเธอไม่ยอมขับเลยไม่น่าละมันรู้สึกใครมันหนักคนหนึ่ง เราไปเล่น <laughs> เอาล่ะตอนนี้เรามาเล่นกันเถอะก่อนที่เราจะมาทะเลาะกัน Thank you เบอร์รี่ที่ skip ให้โอ้โห โอ้ยกำลังกับไม่เป็นไรเข้าก่อนก็ได้ มาเพราะเธออย่าลืมเอาเก็บด้วยนะ ฉันสามารถวาร์ปเก็บได้สามสองหนึ่ง เอ๊ะ ออกมาก่อนทุกคนออกมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปด้วย ทุกคนต้องลงก่อนนะครับทุกคนแล้วก็กลับไปเลยครับเบ้ มางั้นพวกเราเข้าไปกัน อุ้ยชุดสวยจังพี่ มา เอ่อพวกเธอรู้ไหมทำไมฉันถึงชวนมาสวนน้ำทั้งทั้งที่พวกมันไม่ได้ฟรี จะไปรู้ได้ไงล่ะ ดูสิขนาดเพื่อนรักฉันยังไม่รู้เลย ใครมันจะไปรู้ว่าเรา จริง ใครมันจะไปรู้ ก็ฉันไม่บอกพวกเธอไงล่ะ พวกเธอก็เลยไม่รู้ เอาก็ เอา ก็จริง ถ้า ถ้าพวกเธอ ถ้าเธอไม่บอกฉันก็ไม่รู้ จริงด้วยแฮะ เออ ถ้าเธอไม่บอกพวกเราเราก็ไม่รู้ จริง ไม่มีใครโกหก มา เอาล่ะ ก็คือพ่อแม่ฉันอะให้มาฟรีนะ ฟรีเลยเหรอ เจ๋งชะมัดเลยแฮะ วันนี้เธอทุกคนคิดว่าใครทำผมมาสวยที่สุดทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อยากรู้มากๆเลย เอาล่ะ เรามาต่อแถวกัน เรียงลำดับ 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 โอ้โห นี่พวกเราคนเยอะจริงนะ ถ้าไม่เยอะนี่คือ โอ้โห โอ้ฉันคนสุดท้ายแล้วเนี่ย ฉันวิ่งช้าสุดเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ มา โอ้ยเสียตังค์ตั้งเยอะเอาหยอกหยอกแค่มีเจ้าของ เอ๊ะ กี่บาทคะ ห้าสิบบาทครับ ไม่ใช่สิ ห้า ไม่ห้าร้อยบาทครับคนละห้าร้อย ทำไมในอวตารเวอร์นี่ส่วนนะมันแพงจัง คนละห้าร้อยแล้วเด็ก ผู้ใหญ่ห้าร้อยแล้วเด็กอะคะ อืม หนึ่งพันครับ ฮะ นี่เธอไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมเนี่ย ฮะ เด็กหนึ่งพัน ฉันพาเธอเข้าไปได้ไหมเนี่ย แม่ต้องพาหนูเข้าไปนะ หนูอยากเข้าไปอย่าทิ้งหนูไปนะ เออเออก็ได้ก็ได้ อันนี้ค่ะโอนแล้วนะ เอาล่ะเข้าไปกัน ดู มาดูก่อน น่ายักจุงบุย มาล่ะ ต่อไปก็ตามพวกเรา มา มางานฉันกับพีนะ เฮ้ย แล้วพวกเราอ่ะ ฟรีเหมือนนั่นแหละ อ่ะ เรียนมาด้วย โอเค มา สี่คน ครั้งละสี่คน เอ่อ พ่อแม่เบอร์รี่ค่ะ ชื่อ พ่อแม่เบอร์รี่ค่ะ ชื่อว่าบาบาบากับบาบาบาค่ะ เขาจองมาแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้า เอานี่ เอาฟรีไปเลยจ้า ฉันขอปลาหมึกได้ป่ะเธอ ได้สิ มันจะไม่ได้ งั้นเธอเอาด้วยไหม เอาด้วยสีรออะไรครับ ส่วนฉันก็ ส่วนฉันขอสีดำแล้วกันเท่ดี เอาดำด้วยสิ มา เดี๋ยวพวกเรายืนรอกันนะ โอเค ฉันเมื่อย ฉัน แต่ฉันไม่เมื่อย ฉันก็ไม่เมื่อย แต่ฉันขอนั่ง เอาอันนั้นเรียกว่าเมื่อยนะเธอ มา มาเร็ว ไอซ์ มาแล้วจ้า มาเร็วโรส เอ๊ะ แป๊บหนึ่งมาแล้ว มาเร็วไร เอาแอลลี่มาด้วยเลยก็ได้ มา เอาล่ะหนูหนูมาอันเดียวกันใช่ไหม โอเค ก่อนที่พวกเราจะมาต่อกันนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเจ้าหน้าที่เมืองของ Avatar World นี่เขาก็ชอบ เอฟ ซี ของพวกเราเหมือนกัน เอ้า